ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
เอาละครับเริ่มขบวนแห่นะครับเป็นปฐมฤกษ์ประวันแรกของกฐินต้นด้วยนะครับ ประเด็นเชิญนะครับเอามาละเวยมาละวา มาแต่ของเขาของเราก็มาไม่ใช่ไม่มา <laughs> ใครจะเต้นจะอะไรก็สนุกสนานก็เต็มที่ อย่าจะตกทะเล อย่าตกไม่เอกก็แล้วกันนะเอาเต็มที่